ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหลังนี้นะครับ บ้านที่เห็นอยู่ด้านหลังผมก็คือบ้านที่สร้างด้วย EPD Foam นั่นเองนะครับ วันนี้ สัญชัยขนานบ้านโฟมสีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านนะครับ แวะมาส่งวัสดุให้กับทีมงานของ Sweet Terrace Construction <coughs> ให้เห็นว่าบ้านหลังนี้นะครับที่กำลังก่อสร้างตอนนี้ก็ปิดสแลนไว้อยู่นะครับ ลองไปดูข้างในนะครับ นี่คือเศษโฟมที่ ใช้นะครับเป็น EPD ที่มีความเหนียวนะครับ การใช้ EPD นั้นควบคู่กับการใช้ตะข่ายนะครับ ตอนนี้ในการใช้งานบ้านหลังนี้นะครับ มีทั้งตะแกรงโครงไก่ แล้วก็มีทั้งตะข่ายกันสนิมหรือว่าตะข่ายไฟเบอร์นั่นเองนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยาทาประสาน EPD Foam นะครับ นี่คือน้ำยาทาประสาน EPD Foam นะครับ หลังจากเปิดมาในการใช้งานนี่ครับ นี่คือน้ำยานะครับ น้ำยาทาประสานโฟมปูนฉาบนะครับ ก็เป็นน้ำยาทาประสานโฟมตราช่างรู้คู่บ้านนะครับ เปิดมาแบ่งใช้แบบนี้นะครับ ก็เป็นน้ำสีขาวๆนมแบบนี้นะครับ นี่ เราใช้ลูกกลิ้งในการจุ่มแล้วก็ทาไปบนผนัง EPD Foam นะครับ ก่อนที่จะมีการฉาบปูน บ้านหลังนี้เป็นการผสมผสานใช้ทั้งตะแกรงกรงไก่ แล้วก็ใช้ในส่วนของตะข่ายไฟเบอร์นะครับ ตะข่ายไฟเบอร์กันสนิมก็เป็นการทำงานเทคนิคการทำงานต่างๆ ที่เราปรับเปลี่ยนในการทำงานนะครับ ในการสร้างบ้านด้วย EPD Foam นั้นนะครับ การยึดการประกอบนั้นเราจะมีวัสดุที่ใช้หลักๆ คือ 1 แผ่น EPD Foam 2 กาวต่อเคลือบโฟม 3 S polymer นะครับ 4 U frame นะครับ วัสดุที่ใช้คือ แผ่น EPD U frame S polymer และกาวต่อเคลือบโฟม 4 อย่างนี้ผสมผสานในการใช้เพื่อประกอบแผ่น EPD เป็นผนังให้ได้ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือผนังที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการติดตั้งนะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ก็จะทาน้ำยานะครับ ทาน้ำยาลงไปนะครับ ถ้าเป็นตะแกรงกรงไก่นั้น จะต้องติดตะแกรงกรงไก่แบบนี้ก่อนนะครับ ติดตะแกรงกรงไก่ก่อนแล้วถึงจะทาน้ำยา แต่ถ้าเป็นใช้ตะข่ายนะครับ เราก็จะทาน้ำยาแล้วก็ฉาบปูนขั้นตอนจะสลับกันเล็กน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้วัสดุ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ชั้นหนึ่งที่สำคัญนะครับ เราห้องน้ำนี่ครับ ห้องน้ำก็ใช้ผนังเป็น EPD โฟมล้วนๆเลยนะครับ นี่คือชั้นหนึ่งนะครับ ใช้ผนังก็เป็น EPD โฟมนะครับ ข้างบนนะครับ ส่วนอันนี้คือ ห้องน้ำชั้น2นะครับ เห็นไหมครับห้องน้ำชั้น2นั้นเป็นแบบหล่อในที่ แต่วันนี้ยังไม่ได้ทำเจาะต่างๆนะครับ เพราะว่าจะรอให้ เจ้าของบ้านนั้นออกแบบห้องน้ำให้เสร็จนะครับ ก็จะมาเจาะทีหลัง แล้วก็ใส่ข้อต่อกันซึมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผนังด้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นผนังที่ติดตั้ง แล้วก็ทาน้ำยา นะครับ แล้วก็ ฉาบปูนแล้วก็ติดตะข่ายชั้นที่1นะครับ นี่นะครับตอนนี้ทีมงานกำลังทำงานกันอยู่นะครับ นี่ครับจับเสียมก็สามารถใช้ตะข่ายในการจับเสียมได้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่ใช้เป็น ผนัง EPD ทั้งหมดในการทำงานนะครับนี่ก็3คนนะครับที่นี่ทำงานกัน3คนในการติดตั้งผนังแล้วก็ฉาบปูนอันนี้กำลังฉาบรอบที่2แล้วนะครับด้านนี้คือด้านที่ฉาบรอบแรกไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ฉาบรอบที่2ลงฟองนะครับก็เป็นขั้นตอนปกติของการ ทำงานหรือว่าการฉาบปูนนั่นเองนะครับ นี่มาดูส่วนนี้นะครับอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้ก็เป็นห้องที่ฉาบรอบแรกแล้วนะครับก็เหลือการทำงานหรือว่าการฉาบรอบที่2นั่นเองนะครับ วันนี้การสร้างบ้านด้วย EPD นั้นเราสามารถทำได้ทั้งหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน2ชั้นชั้นเดียวหรือกี่ชั้นก็ตามนะครับสามารถใช้ทำพื้นได้ทำผนังได้ทำหลังคาได้ นะครับแล้วก็ใช้งานเป็นฉนวนกันความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เราเปิดอบรมทุกเดือนเดือนละอย่างน้อย1ครั้งที่บ้านโฟมศรีเมืองนนท์นะครับหรือท่านที่ ต้องการนะครับในการที่ใช้วัสดุก็แวะไปซื้อได้ที่บ้านโฟมศรีเมืองนนท์หรือเปิดอบรมท่านไปอบรมหรือจะสั่งมาใช้ที่หน้างานแล้วเรามาสอนที่หน้างานให้แบบนี้ก็ได้นะครับก็ท่านที่สนใจนะครับสอบถามได้ที่เบอร์ผมครับ 091-789-3563 นะครับหรือ 025264073
ช่างรู้คู่บ้านมา